เราก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ทอดไปเรื่อยๆจนสุกจนสีเหลืองได้ที่เลยนะคะทุกคน เป็นสีแบบนี้นะคะ ทอดไปจนเสร็จเลยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับช่องกะลาสีดำ ชาแนล เช่นเคยนะคะ ทุกคนกับกะลาพากินนะคะ แต่วันนี้นะคะกะลาไม่ได้พาทุกคนมากินนะคะ วันนี้กะลาจะพาทุกคนมาทำทอดมันหมูนะคะ มาดูสูตรทอดมันหมูกันนะคะ ทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีในส่วนของหมูสับนะคะ ส่วนสำคัญเลยก็จะมีหมูสับ มีไข่ไก่หนึ่งฟอง มีพริกแกงเผ็ด มีกะปินะคะ ส่วนในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมี ถั่วฝักยาว ใบมะกรูด พริกแกงเผ็ด กะปินะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย น้ำตาลนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็จะมีในส่วนของ แป้งทอดกรอบนะคะ ทุกคน เราไปนวดให้หมู เหนียวนะคะ จับตัวเป็นก้อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปทอดกันค่ะทุกคน ไปกันเลยจ้า
นี่นะคะ ทุกคนเมื่อนวดมาได้เวลาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ จะเห็นว่าทุกอย่างเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ ทุกคนกะลาก็แอบเติมน้ำมันพืชลงไปนะคะ มันเป็นสูตรนะคะ เพื่อให้ทอดมันของเราเนี่ยนุ่มเด้งแล้วก็ทอดง่ายนะคะ ไม่ติดกระทะนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างก็เข้ากันหมดแล้วนะคะ หมูก็ได้ที่แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำการทอดกันเลยค่ะทุกคน ไปกันเลยจ้า นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะวอร์มน้ำมันนะคะ ให้ได้ที่ก่อนนะคะ ทอดด้วยไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ เราก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ทอดไปเรื่อยๆจนสุกเป็นสีเหลืองได้ที่เลยนะคะ ทุกคน เป็นสีแบบนี้นะคะ ทอดไปจนเสร็จเลยนะคะทุกคน
เสร็จแล้วค่ะทุกคนกับทอดมันหมูสับสูตรของกะลาเองนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน ทานคู่กับน้ำจิ้มอาจาดนี้นะคะ หอมมาก น่าทานไหมคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้กะลาด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกะลานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ กะลาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ